สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องบ่าวเมืองศรีนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเมืองศรีก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถนาฟอร์ดครับนี่ พอดีมื้อนี้ ได้มา ปรับที่ครับนี่บางทีล่ะปรับหน้าครับนี่ พ่อใหญ่ใบกำลังเฮ็ดอยู่ครับนี่ โอ้ย พอดีที่หน้าเพิ่นก็มันบ่หาบนะครับก็เลย สิเอา รถไถนาฟอร์ดลองมาปรับเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นแนวใดบาดนี้ เพราะว่าถ้าปกติแล้วมันก็ มันเสียวนี่มันบ่ค่อยหาบปานใดครับนี่ มันรู้สึกว่าสิเป็น หม้องนี้ก็ เป็นสูงๆอยู่ครับหม้องนี้ก็สิเป็นต่ำๆนะครับ วาย พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พ่อใหญ่ใบ โอ้ยเกียบตัวครับนี่เต็นเต็นล่ามตัวครับนี่โอ้ยพ่อใหญ่ใบแล้วหัวขวนยางแห้งเลยครับนี่ โอ้ตาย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 เกียบตัวครับนี่เกียบตัวนี่เต็นล่ามมีเครื่องหัวเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ เคยเห็นบ่ครับนี่นี่ นี่ห้างมันครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ห้างเต็นล่ามครับนี่เอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบก็สิเก่งนะครับนี่เดี๋ยวก็เอารถมา ส้นแค่คอยนี่ก็ แม่มันก็สิแตกยาบโลดแล้วครับนี่ พี่น้องอย่าเข้าใกล้เด้อครับเด้อนี่คันมาแต่ล่ามนี่ นี่ห้างมันนี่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  อยู่หันสองห้างอุ้ยเพิ่นว่าอยู่หันสองห้างเพิ่นว่า เกียบตัวครับนี่โอ้ยเพิ่นหัวถูกใจเพิ่นบางแน่นี่ เออนั่นติล่ะ เห็นแต่เราสี่วับๆอยู่นั่น โอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบก็สิเก้งแล้วครับนี่เฝ้าหนีก่อนพี่น้องเอ้ย แตนล่ามตัวครับนี่ เข้าใกล้บ่ได้เด้ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ เบิ่งฝีไม้ลายมือของคนใบ้ครับนี่ ใบ้บ่ใบ้ซื่อๆนะครับซ่อมก็ได้ครับนี่
ได้อยู่ที่แต่ว่าอยู่ว่า ลมบ่ได้มากได้นี่ บ่ได้มาก นี่ต้องมีเลย
อืม เอาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับบัดนี้ เริ่มสิหาบ เออจังซี่คืออยู่ดอกเว้ยบาดนี้ ว่าหันละจักอีหยังเป็นนูนๆอยู่
หญิงไถนาว่าไง
ไปแม่ขึ้นไปลองมึงแม่เจ้า โอ้ ระวังนะครับเด้อระวังเด้อเราบ่มีเบรกนี่นี่พยาบาลนี่ครับนี่
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิปราบไปก่อนเฮ็ดไปก่อนตัวไหนมันบ่พอดีเพิ่นจังสิลงเอาลงให้เพิ่นว่าจังซี่
โอ้ มองนี่
เออเห็นบ่
แถวบัดแถวนี่คือสิ มีน้ำบ่นี่วะมันสิไถได้บ่ล่ะนี่
เราอยู่มันก็สูงอยู่พุ่นบัดนี้
เออแม่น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 
ไล่ต้นมันตรงนี้ต้นนี้มันต้องตัดต้นนี้ลงมาใส่ทางนี้มันยังสิสำคัญเป็นทั้งคู่บ่บ่อนนี้ก็สิเฮ็ดเป็นบ่อน
แม่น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 
เลี้ยงปลาข่อย
โอ้
ตอนนี้เยี่ยมแล้วเห็นบ่เขาบอกว่าบ่ต้องบ่ต้องเลย้
เออโอเคโอเคโอเคโอ เพิ่นว่าหม้องนี้มันหาบแล้วเพิ่นว่าเนี่ย
บ่ต้องฮู้กับเขาเลยเขาว่าเขาเก่งแล้ว
โอเคโอเคแม่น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 พูด
เออ
โอ้ยสีโบสีบ้าแล้วครับบัดนี้ โอ้เข้าท่าเข้าท่า
งาน
แม่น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 
เขาสิดันลงเขามุ่งพูนมุ่งหมุนเนาะ
แม่นความลาวอยู่
แม่น เพราะห้อยเก่านี่ก็เป็นห้อยรถไถฟอร์ดได้กันแท้หน้าใหญ่นี่ตั้งแต่กี่จ้างเขา
เออ หม้องนี้บ่ต้องเฮ็ดเลยก็ปล่อยก็ปล่อยไว้นี่เลยนี่
อ่า
แม่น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 
ไปเรา เราไล่ไปเรื่อยๆว่า
โอ้ยบ่าวเมืองศรีก็ย่างยากเลยเด้อครับเด้อมันก้อนขี้ไถมันใหญ่ครับนี่ ก็จะขรุขระแหน่จักหน่อยครับนี่ เป็นไงครับพี่น้อง ก็รู้สึกว่าสิดีขึ้นเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะใกล้สิฮาบแล้วครับนี่ โอ้ฝนฝีฝีมือของเราเด้อเด้อการดันการหยังของเราก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เสียที่อย่างเดียวนั่นเราเว้าบ่ได้เท่านั้นล่ะครับ มื้อนี้บ่าวเมืองศรีก็ได้พา คนใบ้มาขับรถไถฟอร์ดนี่แหละครับมื้อนี้ เรามักขนาดได้ครับพ่อใหญ่ใบ้นี่ ข้าวเที่ยงบ่กินก็ได้ครับว่าแต่ได้กินกาแฟนี่ มักหลายครับรถไถนาฟอร์ดนี่ เออเป็นไงครับ เสียงฟอร์ดนิ่มบ่ครับ การดันการหยังถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะ เออ
ระวังได้เจ้าหงายกันแท่ง หงายท้องไป
บ่ เราแห่งบ่มีเบรกอยู่เนาะ โอ้ยมานั่งอยู่ทางหน้าแล้วเราแห่งบ่มีเบรกอยู่เด้ครับนี่โอ้ยพี่น้องเบิ่งทีล่ะ สุดยอดเลยครับ
ดินมันอ่อนน้ำแน่ล่ะ
แม่นแม่นแม่นผมก็ว่าขี้ดินมันจะเปียกแน่อยู่ มันต้องมันแห้งกว่านี้ มันจังสิดันม่วน คันส่ำนี้นั่น ขี้ดินมันบ่พันอันใบมีดมันน่ะแหม
อ่า
มัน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 เลยเป็นฝืดๆจังไดดอกนี่ มันต้องให้ดินแห้งๆอันนี้มันเห็นบ่มันอยาก มันอยากเปียกไว้เด้เนาะ
แม่น
ผมว่ามันเปียกแห้งอยู่เด้
ปุ่มมันหลายโพด
บ่อนขี้ดินมันเปียกนำแหละมันบ่มันบ่พันใบมีดนำ
แม่น
คันขี้ดินเนาะมันสิ
โอ้ยคือดันอยู่ให้นั่นอู้ดันมวนแห้งเขาเดียวเขาเดียว
เออมันสิเออเออมันสิพันใบมีดมาเลยตัว
แม่น
อันนี้มันบ่พันแล้วมันเบิ่งติล่ะ มันขี้ดินมันเปียกเนาะ
หมอจังสี ไล่บาดนี่ เออนี่มันจังแน่มือหามันจังเสมอแน่นี่เราไปดูเป็น
เออ
กระดงกระเดงเขาก็บ่งามน้ำไปบ่เสมอปุ๋ยไปบ่ได้
เออ คันหน้าบ่หาบเขาก็บ่งามครับพี่น้องเอ้ย
ต้องปรับให้มันเสมอน้ำเสมอ
แม่นครับ มันต้องปรับให้มัน
โน่นหลายก็มีแต่หญ้า
แม่น คันสูงหลายก็มีแต่หญ้าแหละน้ำเนิ่มก็ไปบ่ฮอดบ่ถึงแล้วครับ อุ้ยขี้ดินอยากเละว่าแท้เนาะ
เละอยู่เพราะน้ำกำลังแห้งใหม่นะ
แล้ว ระวังแต่มันล่มหั่นล่ะ ไปๆไปทางพุ่นไปทางพุ่น
แล้วจะบอกมันเอาอันเอามุมหลายๆนี่มุมเลิกๆแห้ง
นี่บ่ มุมนี้มันต่ำแม่นบ่
น้ำต่ำ
เออ
ใส่โล่ มันใส่โล่นั่นแค่สอง นี่มันใส่เป็นห้าโลสอง ใส่แค่นี้
โอ้ฝีมือครับบาดนี้ครับ อ่าปั๊บบาดนี้ เออ โอ้แจ๋ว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 
โอ้ยมาเขียดโม่เว้ย
เออ ใช่ล่ะใช่ล่ะ ใช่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  โอ้ยคูบเขียดแล้วครับพี่น้องเอ้าเพิ่นถือใจเพิ่นมาทางพุ่นอู้ เขียดหมูตัวบักใหญ่เลยครับบักแน่พุ่น อุ้ย อืมไปส่งได้อีกเนาะครับบาดนี้ใส่ไม้ใส่มือทางพุ่นครับบาดนี้ เอาเลยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ไถดึงกลับลงไถกลับลง
โอ้เพิ่นสิดันมาใส่พี่ เออโอ้แจ๋ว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  โอ้ย
เรื่องได้มันต้องโดดลงมานั่งข้างล่างได้ไอ้มานั่งมาแน่ข้างล่างได้หมดหมอตาหมอเพียงได้หมอ
บ่ เอาใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อของช่องบ่าวเมืองศรีครับ
บ่ทันพอยี่สิบนาทีเนาะ เกือบแล้ว โอ้จังสิได้แม่จะไปตะมึงเนี่ยน่ะโอ้ย
เออ จังซี่คือ
คันผู้ใดน่ะ
บ่ให้มันคู่มันเป็นคู่อยู่กลางโพดเนาะ
แม่น คันผู้ใดบ่น่าเสมอนี่หารถไปปราบเด้อครับเด้อ หารถไปปราบหน้ามันหาบมันงาม
ผู้ใดต้องการก็ติดต่อได้นะครับเด้อนี่ เออเข้าท่าเว้ยบัดนี้เว้ย เป็นอย่างไรครับพี่น้องบัดนี้ หาบปั๊บล่ะครับบัดนี้
เจ็ด เจ็ดโมงเลยเนาะไอ้เพิ่นเด้อมันสิกินมันนะ
โอ
โอ้ย้กินจังได๋เนาะเขียนโมตัวเดียว
โอ้ย มันมันต้องกบแม่เนาะมันจะเป็นตะปนเนาะ
ปล่อยมันก่อน ไป
ปล่อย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 สู่ธรรมชาติ
โอ้ท่านผู้ชมของเฮาก็มาอยู่ตัวนี้ พุ่นรถปัญญาพุ่นรถปัน
สุดยอดครับสุดยอด และคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก็เนาะครับเนาะ